สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน ครูชื่อครูราชวัตร สายา ครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำทุง โดยใช้ประกอบเอกสารประกอบการเรียนการสอนเรื่องเส้นสายลายทุง หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องของงานประดิษฐ์ ทุงที่ครูกำลังจะพานักเรียนประดิษฐ์ในวันนี้มีความสำคัญก็คือ ใช้ในการประดับตกแต่งสถานที่ใช้ประกอบในพิธีกรรมต่างๆของคนในภาคอีสาน เช่น งานบุญผะเหวด งานบุญบั้งไฟ หรือใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ตามวัดต่างๆ สำหรับวิธีการขั้นตอนการทำก่อนอื่นเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันแรกเราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้ไผ่เหลาที่มีลักษณะเป็น ไม้กลมๆแบบนี้จำนวนสองไม้ต่อหนึ่งอัน เส้นด้ายหรือเส้นไหม สีสันต่างๆตามความชอบของนักเรียนที่จะนำมาประดิษฐ์ ไม้บรรทัด อันนี้เอาไว้สำหรับวัดทุงตามขนาดที่เราต้องการ ต่อไปไม้บรรทัดกรรไกร อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับตัดเส้นด้าย และสุดท้ายก็คือกาวร้อน อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับการติดรอยต่อของเส้นด้าย เพื่อให้ทุงของเรานั้นมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น วิธีการขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยครับอ่านะครับสำหรับขั้นตอนการทำเราจะนำไม้เสียบลูกชิ้นที่เราวัดขนาดไปแล้ว มาจับแนบชิดกันนะครับ ให้แนบชิดกันแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็เอาเส้นด้ายหรือเส้นไหมที่นักเรียนเตรียมไว้ มามัด มามัดกึ่งกลางเลยนะครับ เราเลือกเอาจุดที่อยู่กึ่งกลางนะครับ มัดลงไปเลยประมาณห้ารอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ม้วนธรรมดา ม้วนธรรมดานี่แหละนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็กางออก กางออกให้เป็นเครื่องหมายบวก อย่าให้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายบวก สวยๆ ดูระยะห่างให้เท่ากันทุกด้าน เสร็จแล้วก็หมุนด้านนี้อีกห้ารอบเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในขณะที่นักเรียนม้วนให้เป็นเครื่องหมายบวกนี้ ให้นักเรียนสังเกตช่องทั้งสี่ช่องนี้จะต้องมีขนาดเท่ากัน เสร็จแล้วให้นักเรียนม้วนเส้นด้ายไปข้างหน้าหนึ่งรอบ อ่าตอนนี้ด้ายจะมาอยู่ข้างหลังแล้วใช่ไหมครับใต้ใต้ไม้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วนักเรียนก็หมุนไม้หมุนตามเข็มนาฬิกา นะเสร็จแล้วนักเรียนก็ม้วนด้ายไปข้างหน้าหนึ่งรอบแบบนี้ แล้วก็หมุนไม้หมุนตามเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วก็นำเส้นด้าย ม้วนไปข้างหน้าอีกหนึ่งรอบ แล้วก็หมุน เส้นด้ายจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับต่อไปนำเส้นด้ายม้วนเข้าไปข้างหน้าอีกหนึ่งรอบแล้วก็หมุน จะครบทั้งสี่ด้านพอดีนักเรียนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ตามขนาดที่เราต้องการใช้หลักการม้วน แล้วก็หมุน ม้วนแล้วก็หมุน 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 ม้วนแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้คุณครูจะทำให้ดูก่อน หนึ่งอัน สำหรับวิธีการขั้นตอนนะคนที่ดูไม่ทัน คุณครูมีเอกสารประกอบการเรียนการสอนให้ อธิบายทุกขั้นตอนนักเรียนสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้ หรือถ้านักเรียนอยากเห็นของจริงวิธีการทำที่ครูแสดงขั้นตอนการทำนักเรียนสามารถเข้าไปดูในช่องการสอนของครูราชวัตร ในรายวิชาการงานอาชีพ เป็นนวัตกรรมการสอนนะครับในช่วงโควิดนี้บางชั่วโมงบางวันเราไม่สามารถที่จะมาเรียนออนไซต์ได้คุณครูก็เลย มี เอกสารประกอบการสอนก็คือคลิปการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนได้ไปเรียนรู้ นักเรียนเรียนตอนไหนก็ได้เรียนอยู่บ้านก็ได้เรียนช่วงเวลาว่างคลายเครียดนะอันนี้เป็นการทำทำตุงหรือทำทุงเนี่ย ใช้ประกอบการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นการประดิษฐ์ที่คลายเครียดนะครับแล้วก็ได้ผลงานได้ชิ้นงาน อันนี้ที่ครูทำตรงนี้มันจะเป็นด้านด้านหลัง ที่ครูทำตรงนี้จะเป็นด้านหลังเดี๋ยวถ้าเกิดทำเสร็จแล้วครูจะพลิกจะกลับด้านให้ดูว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ครูม้วนเส้นด้ายมาใกล้จะหมดแล้วนักเรียนอย่าม้วนเส้นด้ายจนจนหมดเส้นด้ายนะครับเวลามัดเวลาต่อเชือกเนี่ยมันจะต่อยากอ่ะ อ่ะพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ใช้วิธีการล็อกด้ายล็อกด้ายหนึ่งครั้งทำเป็นบ่วง บ่วงตายตัวนะแล้วก็นักเรียนก็คล้องเข้าไปหนึ่งรอบนักเรียนสามารถที่จะวางเลยวางได้เลยนะครับในช่วงของการต่อด้ายมันจะไม่หลุดอันนี้ด้านหลังด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้อ่าก่อนอื่นนะครับเราเสร็จแล้วหนึ่ง หนึ่งสีอ่าครูอยากจะอธิบายตรงนี้ว่า ขั้นตอนของการลงเส้นด้ายตรงนี้จะมากหรือจะน้อยขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน บางคนชอบอ่าที่เป็นใจกลางตรงนี้เล็กๆนักเรียนก็หมุนแค่ เส้นใช้ได้นิดเดียวแต่ถ้าเกิดอยากได้เส้นตรงกลางตัวนี้มันใหญ่หน่อยก็ขยายนะครับจำนวนเส้นด้ายออกมานักเรียนก็จะได้ขนาดที่ที่เราต้องการอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดไม่ได้ฟิกตายตัวขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ ต่อไปครูจะใช้เส้นด้าย เส้นไหมสีขาวคราวนี้ขั้นตอนการต่อเราจะต่ออย่างไรนะนักเรียนดูจับปลายของเส้นด้ายทั้งสองตรงนี้นะครับเข้าหากันนะครับ จับเข้าหากันแบบนี้เสร็จแล้วก็ ม้วนขอดหมุน นะครับมัดตายตัวเลยนะครับนี่ แล้วก็ดึงดึงให้แน่น ดึงให้แน่นเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกร ใช้กรรไกรตัดปมด้ายตรงนี้ออกนะมันก็จะเก็บได้ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่ ที่ดูสวยงามนะครับไม่ไม่มีปมด้ายออกมานะ ต่อไปทำอย่างไรนักเรียนก็ทำปกติเหมือนเดิมนะครับม้วนแล้วก็หมุน ม้วนแล้วก็หมุนม้วนแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆทำแบบเดียวกันแบบนี้ตลอดแนว นะครับ ม้วนหมุน ม้วนหมุนไปเรื่อยๆอ่าใครชอบด้ายสีขาวเยอะหน่อยนักเรียนก็ม้วนหลายๆรอบหลายๆครั้ง ใครชอบเห็นสีขาวนิดๆพอเป็นร่องรอยอ่าอันนี้นักเรียนก็พอก็ต่อได้สีใหม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของนักเรียนแต่ละคน นะชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบสีล้วนก็มีนะครับบางคนชอบสีล้วน บางคนชอบสีที่อยู่ในโทนเดียวกันบางคนชอบสีโทนที่ตัดกันก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะอันนี้ไม่ได้ฟิกไม่มีผิดไม่มีถูกนะลูก อันนี้ก็คือสาธิต พอเป็นแนวทาง บ้านใครไม่มี ไหม นักเรียนก็สามารถที่จะใช้ไหมพรมได้นะครับใช้แทนได้ทั้งหมดเลยไม่ผิด นะใช้ได้ทั้งหมดนะอ่ะเราก็จะม้วนประมาณนี้ให้เหลือเส้นด้ายไว้ยาวพอสมควรหน่อยเอาไว้สำหรับมัดรอยต่อก่อนที่จะสิ้นสุดเราจะ ขอดปมด้ายก่อนล็อกด้ายไว้ก่อนนะ อ่ะเหลือสีสุดท้ายแล้วนะครับครูจะปิดท้ายด้วยสีขาว นะสีขาวแล้วก็สี เหลืองอ่ะปิดท้ายมัดเหมือนเดิมอ่ะดูใหม่อีกครั้งนะครับ จับปลายของเส้นด้ายทั้งสองที่เราจะมัด ชิดกันเสร็จแล้วนักเรียนก็ม้วนอ่าม้วนแล้วก็ดึง ล็อกให้แน่นใช้กรรไกรตัด ตัดออกนะครับตัดออกเสร็จแล้วนักเรียนก็ ใช้วิธีเดิมนะครับม้วนหมุน ม้วนหมุน ม้วนหมุน ม้วนหมุนมันก็จะขึ้นสีใหม่แล้วใช่ไหมครับนักเรียนเห็นไหมครับสีเหลืองก็จะโผล่ตรงนี้แล้วม้วนหมุน ม้วนหมุนไปเรื่อยๆหลักการเดียวกันไปตลอด นะม้วนหมุน ม้วนหมุน ม้วนหมุน ไปเรื่อยๆคิดว่านักเรียนคงจะทำทันนะอีกครั้งม้วนด้ายแล้วก็หมุน ม้วน แล้วก็หมุน ม้วน แล้วก็หมุน ม้วน แล้วก็หมุน คราวนี้การม้วนเส้นด้ายเทคนิคให้ให้ตุงสวยงาม ให้นักเรียนเรียงเส้นด้ายที่นักเรียนม้วนตรงนี้ ให้ชิดกันเลยนะครับ อย่าให้มีช่องว่าง ถ้าถ้ามีช่องว่างจะไม่สวย นักเรียนเรียงให้ชิดกันเลย คราวนี้แรงในการดึง ไม่ไม่แน่นเกินไป แล้วก็ไม่หลวมจนเกินไป ถ้าแน่นเกินไปไม้เนี่ยมันจะโค้ง ไม้ที่เราเอามาประสานกันมาติดกันนะครับ มันจะโค้งไม่สวย แต่ถ้าเกิดเราทำมือที่มันเบาไป เส้นด้ายก็จะไม่ตึง จะไม่เห็นลวดลายที่สวยงาม เพราะฉะนั้น ให้ใช้มือน้ำหนักมือกำลังพอดี นะ อันนี้ก็คือเทคนิคการทำทุงให้สวยงาม นะ ม้วนไปเรื่อยๆ ม้วน หมุน ม้วน แล้วก็หมุน ม้วน แล้วก็หมุน จะสังเกตเห็นได้ว่าสีเหลือง เริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ นี่ม้วน แล้วก็หมุน โอเค นะครับ มันหมดเส้นด้ายพอดี อยู่ตรงนี้ เราก็ล็อก ล็อกเส้นด้ายนะครับ ล็อกเส้นด้ายแบบนี้เลย ทำเป็นปม แล้วก็ขอดม้วนเข้าไปหาตรงไม้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงให้แน่น เราก็จะได้ ทุงที่มีสีสันสวยงามตามที่เราต้องการ นะครับ อันนี้ก็คือทุงที่ครู ประดิษฐ์เอาไว้ นะครับ มีอยู่ทั้งหมดสาม สาม สามชิ้นนะครับ ใหญ่กลางเล็ก นะ ใหญ่กลางเล็ก อันนี้ครูใช้ไม้แค่แค่สองอัน บางคนอาจจะถามว่าครูครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่มันมีหลายเหลี่ยมหลายมุม ผมสามารถที่จะใช้ไม้หลายอันได้ไหมครับ ได้ นะครับ ได้ได้เลย ถ้าเกิดนักเรียนอยากได้หกมุม นักเรียนก็ใช้สามไม้ ใช่ไหมครับ ไขว้กัน แล้วก็แบ่งช่องว่างตรงนี้ให้มีขนาดเท่ากัน มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะ อันนี้ อันนี้เป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานให้กับนักเรียนนะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำมีความเชี่ยวชาญชำนาญแล้ว ก็สามารถที่จะประยุกต์แอพพลายเอาเองได้เลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ครูก็ขอจบการสาธิตการทำทุง ไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ